มายืนยืนยืนเป็นแก๊งยืนเป็นแก๊งแก๊ง I am noob อะ
เอาเสียงเดิมเฮ้ยคุยมันเดี๋ยวคุยไม่รู้เรื่อง
เป้ให้เวลา5 วิเป้ให้เวลา5 วิเว้ยเพราะฉะนั้นอ่ะคือถ้าชินไม่ยอมเปลี่ยนอ่ะมันจะมีแค่สองคนนะเว้ยที่มาเล่นอ่ะเย้เรามาเล่นเกม map กลัวการเล่นกันมาแล้วไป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 
แค่เนี้ย ไม่เอาสนานเลย
Survival กันฮะ100เอ้ยไม่ใช่99 วัน
เดี๋ยวโหลด
แล้วก็ โอ้โหโหลดโปรเลยเหรอ มา Minecraft กันดีกว่าบิ๊ก นี่มาหาเด็กที่หายไปกันดีกว่าครับ
เป้เป้เป้เจอแล้วตรงที่ เด็กคนที่หนึ่งอ่ะ
จ้วง ไปด้วย
เอานะเป้
ไปด้วย
เป้ตายคนแรก
ไปแล้วโอ้ยเออตายจริงตายจริงคนแรกเนี่ย
ตายเหรอ
โอ้ไม่ ไม่น่าไปเบียวกับหมาป่าเลย
เดี๋ยวเราเอาเป้เข้าถุง
บ้า
แย่ว่ะบิ๊ก
เรียอะไร
เอเลี่ยนตกมาตายหรือใครฆ่าเอเลี่ยน
เอาไอ้เป้เก็บไว้ที่นี้ก่อนก็ได้วะ <laughs>
อันนี้คืออะไร เนี่ยกูเห็น
ของใหม่ของใหม่อ่านดูอ่านดู
ที่กลับระเบิดเปล่าเหยียบปุ๊บตายปั๊บ เนี่ยบิ๊กกำลังจำลองเป็น Minecraft โอ้
เพื่อนจะไปไฟกับหมาป่า
เออสักพักหนึ่งตอนจบเดียวกับเป้แล้วนะช่วยด้วยผมเจอคนโรคจิต
เราเป็นคนดี
ผมเจอคนอ้วน ยกผมใส่แซกครับ
เราคนดี
เออคนดี คนดีมากเลย
เฮ้ยเป้
รู้สึกเหมือนแบบ อยากเกิดมากแต่มันจะคล้ายกับ ROV ไหมแบบไม่ใช่เออ ROV นั่นแหละชุบมาอีกทีนึงแม่เกิดใหม่ก็ตายดีช่วยด้วยบิ๊กนำทางหน่อยครับผู้นำแสงสว่าง
ตามมา
เย้รอดแล้วเย้ เย้ไม่ตายแล้ว
เราน่าจะเพิ่งอย่าเพิ่งซูเป้นะ
พวกนี้อาหารก็ไม่ได้หายังจะหน้าด้านแดกเยอะกว่าเพื่อน
กินแครอทก็ได้เป็นมังสวิรัติ
ไม่ได้เป็นคนหาแล้วกินเยอะกว่าเพื่อนอ่ะคือเอาดี
โอ้ยงกเกิน
กินแค่แครอทแล้วเมื่อไหร่จะอิ่มเป้
ไม่รู้อะเป็นมังสวิรัติ
หาเดินกินหากินเบิร์นกินเบอร์รี่อ่ะดีสุดละ
เนี่ย เนี่ยต้นพริกเนี่ยเป้ลองมากินดู
มันเพิ่มเร็วอ่ะมันเพิ่มค่านี้ได้ไงอะไม่พามันไม่เพิ่มค่าหิวอ่ะ
ดีอยู่นะพริกเพิ่มค่าเร็วอ่ะเก็บไว้ใช้ยามจำเป็น
มันเพิ่มค่าอาหารด้วยนะชินนะ
เออเพิ่มนิดเดียว
อยากกินก็ตาย
ทำได้แค่นั้นเราไป
แค่นั้นแหละนี่คือครั้งแรกในชีวิตที่ออกมาเจอพวกคนโรคจิตสองคน
วางชั้นเป็นกำแพงไหม
สาดพริกไทยใส่เป้แล้วก็กินกินเข้าไปอาหารเต็มแน่นอน
เฮ้ยเจ๊พันแผลเป็นแผลอีกแล้ว
เออเก็บไว้เก็บไว้มีประโยชน์กว่ามึงอีก
เอาใครตายไอ้เหี้ยอยู่เอเลี่ยนเพียบเลยโอ้โหระเบิดตุ่มโอ้โหระเบิดระเบิดโอ้ยจะโดนกูแล้วโอ้ย
เจอหมาป่าอัลฟาไอ้เหี้ย
ทำไมมีแต่คนเจอประสบการณ์เอาใครตายอีกแล้วนะ
ไม่ตีก็เบายังจะตี
เอ้า ก็อยากตีอ่ะก็ไม่มีอะไรจะกินอยู่แล้วอ่ะ
อย่าขยับนี่คือการปล้น
ไม่มีของมีค่าตอนเนี้ย
ใครมีขวานดีบ้างใคร
เงิน ไอ้เป้ไง
อ่ะโอ้โห
เนี่ย
โอ้โห มันที่ปลอดภัยวะโอ้ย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 ใจเย็นไอใจเย็นไอ
อุ้ยหมาป่าหมาป่า
ชิ้นถอย
สองตัวไอ้เหี้ยกดวิ่งหนีมึงรออะไร
วิ่งแล้ว
อ้าว โอ้ยโอ้ยเอาเอาเอา เอาเอา
โอ้อยู่ดีก็วิ่งตามกระทันเฉยเลย
โอ้ยช่วย
ป่าวิ่งตามเราไม่ทันอะ
อ้าวใคร
เว้ย
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สัส แค้นขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยไม่ได้แค้น
เร็วเป้วางเราลง เผื่อเพื่อนมันได้พันแผลไงโอ้โห
อืม
ปรุงรสอีบี
ไอ้เจ้าเสียกลายเป็นอาหารซะงั้นกูได้นอนเตียงแล้วโว้ย
เย้บิ๊กได้นอน แบบที่บิ๊กต้องการแล้ว
แต่เยชินโคตรบาปเลยเอากูไปนอนในกองไฟ
<laughs>
ไปเป้ไปหาบ้านพันแผล
โอ้โหนี่ใช้เลยเหรอ <laughs> เฮ้ยบิ๊กช่วยด้วย บิ๊กอยู่ไหนอะ
ไอชินเอากูไปลักพาตัวกูไป
ไม่นะบิ๊กโดนลักพาตัวแย่จังเลย
น้ำเสียงไอ้เป้แม่งเหมือนแบบเหมือนเต็มใจอ่ะ
<laughs>
มึงวิ่งเข้าไปหาปุ๊บมันก็ตายเลย ยังไงนี่ไง
โอ้โห
ไอ้ ไอ้ควาย ต่อยตาย
เออบิ๊กอยู่บ้านก็ดีเอาเอา
กูอยากเกิดแล้วไอ้ชินเอากูมาตาย
<laughs> เย้ยังรอดไม่ได้ทำอะไรเลยในชีวิตนี้ ไม่ได้ทำอะไรเลยเฮ้ยชินเอาชินเผาได้ปะ
เป้เอาไฟวางใส่ไฟยัง
มันเริ่มจะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่นะไฟอ่ะ
ไม่ปลอดภัยต่อไป
อ้า
เป้วิ่ง
ต้องเอาไฟฉายแยงตามันเด้อระวัง
เออไม่ใช่กดอะไรวะ
มาไปเออ
เอ้ย เออ